สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้แก่กันนะคะ จากพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในการทำ YouTube ของวรุตาก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้วรุตาได้เจอแล้วนะคะว่าสิ่งไหน ที่นับจากนี้ต่อไปวรุตาจะให้เวลากับเขามากยิ่งขึ้น จะอยู่กับเขาให้มากยิ่งขึ้น แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้น กับวรุตา ใครๆก็รู้กันนะคะว่าวันที่ 22 เดือน 2 2022 เป็นวันที่โชคดี ใครๆก็ส่งให้แก่กัน นั่นหมายถึงว่า คุณจะได้รับโชคตรงนั้น เพราะว่าโอกาสของวันที่จะเป็นแบบนี้ ก็คงจะไม่มีอีกแล้ว มีแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้น แล้วก็วรุตา ก็เป็นคนคนนั้นค่ะ ที่ได้รับโชคจากวันที่ 22 เดือน 2 2022 วรุตาได้รับโชคอย่างที่ไม่คาดคิด ทำให้วรุตาได้เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น แล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นหรอ ทุกๆวันนะคะ วรุตากับแฟนเราก็จะออกไปเดินเล่นกัน จะออกไปหลังจากที่วรุตาเลิกนวดแล้ว ก็ตกประมาณทุ่มกว่า แล้วในช่วง ระยะเวลาที่เป็นแบบนี้ บรรยากาศข้างนอกจะมืด คนส่วนน้อยนะคะที่จะออกกันไปเล่นเดินเล่นนอกบ้าน เผอิญว่าแฟนกับวรุตาก็ไปเดินเล่นแค่ข้างบ้านนะคะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง หรือประมาณสัก1ชั่วโมง แล้วก็จะเดินเข้าบ้าน เพื่อที่จะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็กลับมาเข้าบ้านเหมือนเดิมค่ะ ในขณะที่เรากำลังจะเดินกลับเข้าบ้านนะคะ ระหว่างทาง บริเวณมุมนั้นก็เป็นมุมตลาดที่เขาขายของ แต่เผอิญว่ามันมืดแล้ว ไฟก็มีแต่แสงสว่างมันไม่เพียงพอค่ะ วรุตาก็เดินคู่มากับแฟน วรุตาเริ่มเห็น ความผิดปกติของแฟนวรุตาค่ะ เขาเริ่มเหมือนจะไม่รับรู้อะไร หลังจากนั้นก็เริ่มหมุนตัวเอง เหมือนเด็กที่เดินหมุนมองท้องฟ้าอย่างนั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน วรุตาเห็นความผิดปกติแล้วว่ามันไม่ใช่ หลังจากนั้น วรุตาก็เริ่มเข้าไปจับมือของเขา พอเริ่มจับมือวรุตามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มที่จะล้มตัวลงไป ล้มตัววรุตาก็พยายามดึงแขนเขาไว้ไม่ให้เขาล้ม ในขณะที่ตัววรุตาตัวเล็กแล้วตัวเขาใหญ่กว่ารุตาหลายเท่าแล้วในขณะคนที่จะล้ม แรงน้ำหนักมันจะถ่วงมากกว่ากันมาก ตอนนั้นมันเป็นวินาทีที่ เหมือนโลกทั้งโลกของวรุตาได้ดับมืดลง ความมืดที่มันอยู่รอบด้าน มันยังไม่มืดเท่ากับดวงใจของวรุตาที่กำลังแตกสลายอีกครั้ง มันเกิดอะไรเกิดขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ แล้วสุดท้ายวรุตาก็ทานน้ำหนักเขาไม่ได้เขาก็ล้มตัวลงไป น้ำลายก็เริ่มฟูมปาก วรุตาว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วมุมนั้นเป็นมุมที่มืดคนก็เดินน้อยด้วยวรุตาจะทำยังไงได้แต่ส่งเสียงกรี๊ดแล้วก็นวดแฟนไปพลางพร้อมกับเรียกชื่อเขาให้ตื่นให้ตื่นให้ตื่นเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรให้ตื่น เขาไม่รู้สึกตัว เขาไม่รู้สึกตัวเลย วรุตาก็กรี๊ดกรี๊ดเพื่อจะให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยแฟนวรุตาด้วยช่วยด้วย พยายามร้องเรียกตะโกนอยู่อย่างนั้น มือถือวรุตาก็มีแต่ความที่มันช็อกและต้องใส่รหัสโค้ดสำหรับคนที่ทำ YouTube ทุกเครื่องที่ใช้ในการทำงานจะต้องมีรหัส มันจิ้มไม่ออกมันบอกไม่ถูก แล้วบังเอิญวรุตาโชคดีมากมีผู้ชายเดินผ่านมาเขาก็รีบโทรหารถพยาบาลมาทันที แล้วเขาก็มาช่วยบอกช่วยนวดแฟนวรุตาหน่อยช่วยนวดช่วยนวดเขาไอเลือดลมเขาวิ่งช่วยนวดช่วยนวดโอ้ตอนนี้เขาเหมือนกับเขาจะสลบไปแล้วช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วยในวินาทีนั้นวรุตามีความรู้สึกว่า โลกมันมืดไปจริงๆมันเหมือนกับ วรุตาไม่มีอะไรเลย ใครเอาเงินมากองตัวหัววรุตาก็ไม่ขอเอา ขอแฟนวรุตา ขอให้เขาฟื้น ขอให้เขาได้มีชีวิตอยู่ วันที่ 22 เดือน 2 2022 มันเป็นประวัติศาสตร์ของวรุตา เป็นประวัติศาสตร์จริงๆ เป็นวันที่โชคดีมากๆ ทำไมวรุตาถึงบอกว่าโชคดี โชคดีตรงที่ว่าตอนที่เขาเป็นวรุตาอยู่ข้างเขา แต่ถ้าวรุตาไม่อยู่ข้างเขา เขาขับรถ แล้วไปเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วรุตาไม่มีโอกาสเลยที่จะช่วยเขาได้ ไม่มีเลย แล้วถ้าเกิดเราอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่เขาไปอยู่อีกห้องหนึ่งวรุตาอยู่อีกห้องหนึ่ง แล้วก็เป็นอะไร วรุตาก็ไม่รู้ มันเป็นถือว่าวันนี้ เป็นวันดี ที่นำโชคมาให้กับวรุตา ตอนที่เขาเป็นวรุตาอยู่ใกล้เขา ผ่านไปประมาณ 15 นาที รถโรงพยาบาลก็มา ก็ไปตรวจเช็คหัวใจ ตรวจเช็คทุกอย่าง ทุกอย่างออกมาปกติหมด หลังจากนั้นแฟนวรุตาก็เริ่มฟื้น เขาก็ให้เรียกชื่อ ให้ตอบว่าชื่ออะไร เกิดเมื่อไหร่ ยกแขนซ้ายแขนขวา แฟนก็เริ่มมีสติ ตอนเริ่มแรก พูดจาก็ไม่ค่อยได้ พูดตอบผิดตอบถูก หลังจากนั้นวรุตาบอกว่า ให้พาเขาไปเช็คทั้งหมด เพราะว่าจะเห็นว่าบุรุษพยาบาลที่มาทั้งสองคน เริ่มมีความกังวลว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อดี วรุตาบอกว่าเธอต้องไป เธอต้องพาแฟนฉันไปเช็คทั้งหมด คนดีๆไม่มีวันที่จะล้มลงไปได้ง่ายๆขนาดนี้ แบบหมดสติไปแบบนี้ มันต้องมีอะไรที่มันผิดปกติ ต้องพาแฟนวรุตาไปเช็คทั้งหมด เอาไปเช็คทั้งหมด แล้วเสร็จแล้วเขาก็พาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะ ขอโทษนะคะ พาไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน แล้วหมอก็เช็คทั้งหมดก็บอกว่า ทุกอย่างปกติดีนะ แต่เราจะเช็คอีก3วัน จะให้แฟนของวรุตาไปอยู่ที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง เพราะว่าโรงพยาบาลที่นี่ไม่มีเตียงแล้ว วรุตาบอกว่าไม่เป็นไรไปที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้แฟนวรุตาได้ตรวจเช็คให้รู้แน่ชัดว่าเขาเป็นอะไร เมื่อวาน วันที่ 22 ก็เป็นคืนแรกที่วรุตานอนไม่หลับ กลับมามองย้อนอดีต 16 ปีที่เราอยู่ด้วยกัน เขามีแต่ให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงวันนี้ วรุตาไม่ขออะไรอีกแล้ว ขอเพียงแค่ ขอให้เขาได้กลับมามีสุขภาพดี เหมือนเดิม แล้ววรุตาจะเอาเวลาที่วรุตามาทำ YouTube เอาไปเวลาให้กับครอบครัว เพราะเวลาที่วรุตาทำ YouTube วรุตาใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะคลิปออกไปสักคลิปหนึ่ง ใช้เวลา 4-5 ชั่วโมงในการตัดแต่งคลิป เพื่อจะ ออกสักคลิป ตอนนี้วรุตาจะเอาเวลานี้ไปให้กับครอบครัว ให้กับแฟน ให้กับลูก ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายในการทำ YouTube ของวรุตาก็ว่าได้ค่ะ ก็อยาก ภาวนาให้น้องทุกๆคนน้องใหม่หรือเพื่อนที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็ขอให้ ปังๆแล้วก็มีรายได้กันทั่วหน้าด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอบคุณ มิตรไมตรีน้องๆทุกๆคนที่ให้แก่กันมา เป็นมิตรภาพที่สวยงามเสมอถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันโดยตัวต่อตัว แต่เรารู้จักกันโดยจิตวิญญาณ มันเป็นความรู้สึกที่สวยงามมากๆเลยค่ะ วรุตาจะจดจำสิ่งดีๆนี้เอาไว้ในชีวิตของวรุตาเลยค่ะ ถ้าบุญบารมีของวรุตายังมีก็คงมีโอกาสได้มาเจอกันอีกนะคะ ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพ ดูแลครอบครัวกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ